ดีครับวันนี้มาเนาะพาน้องไอเดียมา เลาะเซเว่นครับน้องไอเดียเนี่ยเอานี้ นี่ นี่อะไรอีกครับน้องไอเดียจะเอา พี่นางจะกินอะไรครับ นี่เปิดมา
แล้วก็
เอาเลยครับ เอาเลยลูก นี่ได้อันนี้บ่ซอสเข้มข้นนี่บ่ เปิดนี่เปิดนี่ ดึงนี่ข้างนี่ลูก เออดึงปึ๊บอ่า อ่านี่นางก็ได้อันนี้ครับ มันคือเผลออันนี้นะข้าวไก่เกาหลีบ่ลูกบ่ โอ้ข้าวไก่เกาหลี ได้ผลเลยอีก อืม โอ้
นี่
อันนี้ครับ นี้ครับ เดี๋ยวต่อเอาไปเลยอีก โอ้ขนมหลายฮะ อืมเลือกครับเลือกเอา ครับ เอาเดี๋ยวบ่ เอาอยู่บ่นี่เลนี่ เลเหลืองไอเดียเนี่ยเอาไหม อ๋อเอาห่อเล็กครับเอาห่อเล็กก็พอ
มันกินไม่เมิด
กินไม่หมดไอเดียเอา อะไรอีน้อน้องไอเดีย ข้าวแก่น้อย ไอเดียเอาข้าวแก่น้อยครับ เอานมไปเลยครับ แช่ตู้เย็น อะไรครับ โอ้คิตตี้เด็กๆเอานี้บ่ อ่า จึ๊บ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 ไอเดียจะเอาอะไรครับ เขาฮ้องว่าผลืออันนี้นะ
เยลลี่
เยลลี่บ่อ๋อ เยลลี่นะครับอืม โอ้ครับ อืม แช่ตู้เย็นไว้บ่
แม่
อ๋อแม่น
เราต้องถือไว้
อืมอ๋อ แช่ตู้เย็นพร้อมพี่น้องเอ้ย ไอเดีย เอาอะไรอีกครับ โอ้น้องไอเดีย ไม่รู้ กินไส้กรอกไหม ไส้กรอกกินอยู่บ่ลูกกินเป็นอยู่บ่ อือฮึ แซ่บอยู่บ่ อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บไอเดียคิดอยู่ คิดก่อนเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ซื้อของไอเดียทั้งหมดนะครับอันนี้ โอ้พิซซ่าป่ะลูกเนี่ยบอก เอาไปฝากพี่แพรด้วยไหม อันนึง พี่แพรพี่ใหม่ผู้ละอันเอาไปฝากเนี่ย เออถึงจะบอกเอียนนึง ถึงไหมถึงไหมถึงไหมครับไม่ถึงไม่ถึง ตัวเอาให้ครับนี่ไปฝากพี่แพรพี่ใหม่ด้วย นี่ครับ โหหนักนะครับหนักนะครับโอ้ไอเดียนะครับ โอ้หนักเลยหนักเลยมามามาถือเถอะโอ้ย เอาเลย
เช้าอยากขนม
อืม
ทำทุกอย่าง
เมื่อเราบอกครับเอาซ้ำนี้บอกเอาซ้ำนี้เนาะโอเคโอเคปะ